ช่วงโกกิ Go Delicious กลับมาพบกับสูตรเมนูทอดกรอบแสนอร่อย ที่วันนี้จะมาทอดคะน้าให้กรอบ ทานคู่กับหมูคำหวานครับ หลังจากเราลวกหมูไว้แล้ว ก็เตรียมทำคะน้ากรอบกัน โดยเทคนิคที่เราจำกันได้ดีนั้นก็คือ ต้องละลายแป้งกับน้ำเย็นจัดครับ เมื่อจุ่มใบคะน้าลงในแป้งแล้ว ก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังด้วย ทอดเสร็จก็พักไว้บนกระดาษซับน้ำมัน หลังจากทำน้ำจิ้มตามส่วนผสมที่เตรียมไว้แล้ว ก็นำมาราดบนเนื้อหมู ทานคู่กับใบคะน้ากรอบได้เลยครับ